สนับสนุนโดย บริษัทจอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัท AIA ประเทศไทย พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Owner คนหัวแถวครับในสัปดาห์นี้ครับอยู่กับผมฮะแม่มารุตมนกุลผมมารับหน้าที่แทนพี่ป๊อปนรัตน์ครับซึ่งติดภารกิจด่วนนั่นเองครับหากเปรียบชีวิตของเรานั้นเป็นห้องการเรียนรู้ที่ไร้ผนังกั้นโลกใบนี้ก็คงเป็นห้องเรียนที่กว้างใหญ่ไพศาลครับรอให้ทุกคนเนี่ยมาค้นพบสิ่งใหม่ๆนั่นเองครับยิ่งเราเนี่ยนะครับไปเรียนรู้มากเท่าไหร่ครับเราก็ยิ่งรู้ว่าเรานั้นรู้จักโลกใบนี้น้อยแค่ไหนครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดขึ้นแล้วมาเป็นวันนี้เนี่ยก็เพราะอุปสรรคนี่แหละมันทำให้ผมมาเป็นวันนี้ ทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำให้สำเร็จ ความท้าทายของผมก็คือว่า อะไรที่ผมไม่รู้เนี่ย ผมต้องให้รู้ คิดว่าเอ๊ะจะไหวไหม แต่ไม่ได้ก็ต้องไหวสิก็ต้องสู้ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างที่ดี เขาบอกถ้าเชื่อมั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ จงเชื่อมั่นและทำไป บางครั้งความเชื่อเขาบอกต้องให้เห็นแล้วถึงจะเชื่อแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าถ้าผมเชื่อแล้วผมจะได้เห็น
ผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านดร.สมชายหัตถลีลหะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนั่นเองครับสวัสดีครับท่านดร.ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกคือขอบคุณมากๆครับดร.เพราะว่าอย่างที่ผมทราบมาครับดร.เนี่ยนะครับจะต้องบริหารงานและงานค่อนข้างรัดตัวมากๆแต่วันนี้สละเวลา มาอยู่ในรายการคนหัวแถว
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับดร.
ยินดีครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับมีคำถามแน่นอนครับว่าธุรกิจและกิจการที่ทำอยู่เนี่ยเป็นของตัวเองหรือเปล่า
ผมทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดขึ้นแล้วมาเป็นวันนี้เนี่ยก็เพราะอุปสรรคนี่แหละ สารพัดปัญหานี่แหละมันทำให้ผมมาเป็นวันนี้
ครับ
ครับ
ก็ต้องเรียกว่าสร้างด้วยตัวเองครับคุณผู้ชมทั้งหมดเลยและแน่นอนครับผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอยากจะย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนี่ย ด็อกเตอร์ใช้ชีวิตแบบไหนครับ
คือช่วงที่ผมวัยเด็กเนี่ยนะครับตอนนั้นเรียนอยู่จังหวัดตราดประถม6เนี่ยนะครับช่วงนั้นก็
ครับ
เป็นจังหวะเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้ เราต้องกลับมาคิดใหม่ก็คือไฟไหม้บ้านหมดเลย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จากการที่ผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม
ก็มีญาติผู้ใหญ่ซึ่งอากงอามาก็รับไปอยู่
ครับ
ท่านก็สอนให้รู้จัก
อืม
การมีวินัย
ครับ
เราก็ต้องไปเปลี่ยนตัวเองเช่นต้องไปช่วยเขาทำนู่นทำนี่สอนให้รู้จักมีวินัยตื่นเช้ามาสวดมนต์
ครับ อืม อืม
เย็นนอนแต่หัวค่ำ
ครับ
ตื่นแต่เช้าเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันและด้วยวัยที่เราเป็นเด็กก็ถูกฝึกตั้งแต่เด็กๆมันก็เป็นนิสัย
ครับ อืม อืม
พอเป็นนิสัยปุ๊บมันก็เป็นวินัยไปโดยอัตโนมัติ
ครับ ก็ติดตัวมาเลย
มันก็เปลี่ยนชีวิตเราจากวันนั้นไปก็บอกว่าเนี่ยแหละครับคือ
ใช่ไหม
ผมถึงพูดว่าต้องขอบคุณอุปสรรคและปัญหา
ที่เป็นจุดเปลี่ยน
ที่ทำให้ชีวิตเรามีการเปลี่ยน
ทำไมถึงคิดที่จะเดินทางมาสู่เมืองหลวง
ก็เป็นธรรมดาของเด็กต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
ถ้ายังอยู่อย่างต่างจังหวัดอย่างเนี้ยชีวิตก็คงจะเหมือนเดิม
อืม ครับ
ลองเปลี่ยนดูซิก็เลยขอคุณพ่อว่า ผมไปเรียนในกรุงเทพดีไหมจะขอมาเรียน
ครับ
ก็ไม่มีใครขัดผมก็ลองมาสอบเอง ก็มาสอบมาเข้าที่ปทุมคงคาก็สอบได้ก็มาเรียนปทุมคงคา
อืม โอ้โห
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่ามาเรียนอยู่ที่กรุงเทพตอนมาเรียนก็มาเรียนช่วงมัธยมปลายก็มาเรียนศึกษาเรียนแล้วก็ทำงานไปแต่ว่าชีวิตที่เป็นจุดที่เปลี่ยนและทำให้เรารู้สึกว่าต้องเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง มาวันหนึ่ง ผมเจอปัญหา ระหว่างผม อยู่เรียนอยู่ปทุมคาเนี่ยผมก็เล่นกีฬานะครับตอนที่ผมเล่นบาสเกตบอลตรงวัดท่าทองเนี่ยสนามวัดท่าทองเนี่ย
ครับ
แล้วก็ระหว่างแย่งลูกบาสกันอะไรกับลูกเพื่อนเนี่ยนะฮะ ไอ้เพื่อนที่เล่นด้วยกันก็ฟ้าลูกแต่ฟ้าผิดฟ้าเอามือมาจิ้มเข้าที่ตาผม
ตาบริเวณด้าน
เนี่ยนะครับ
ซ้ายของดร
จะเห็นว่าจะมีจุดสีดำๆอยู่นะฮะ ปรากฏว่า เลือดในตาขาวเนี่ยออกแล้วก็ซึมเข้าตาดำมีผลทำให้ ตาผมเนี่ยบอดไป
และเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจุดเปลี่ยนตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นยังไงและชีวิตดรจะเดินแบบไหนต่อไปเนี่ยนะครับจะต้องติดตามกันครับแต่ว่าก่อนที่จะพักกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาฝากกันด้วยในช่วง On the Move นั่นเองครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อกับคนหัวแถวคนนี้ครับกับดรสมชายนั่นเองครับ
เมื่อเร็วๆนี้คุณประกรณ์พันธนแพทย์ รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย พร้อมพันธมิตรทางธุรกิจ แถลงความพร้อมในการให้บริการร้านค้า รับบัตรบนสมาร์ทโฟน เปลี่ยนมือถือให้เป็นเครื่องรับชำระบัตรเครดิต โดยตั้งเป้าขยายร้านค้ารับบัตรเครดิตในธุรกิจชั้นนำทุกอุตสาหกรรมและร้านค้ารายย่อย อีกกว่า 50,000 ราย คาดมียอดรับบัตรปีนี้ 425,000 ล้านบาท โต 20% ขึ้นเป็นผู้นำอันดับหนึ่งด้วยส่วนแบ่งการตลาดที่ 33% ณ ธนาคารกสิกรไทยพหลโยธินค่ะ
พอเรามีแรงผลักดันอีกอันหนึ่งว่าถ้าวันนี้ถ้าต้องอยู่ด้วยตัวคนเดียวล่ะแล้วต้องช่วยตัวเองล่ะต้องทำยังไงผมทำงานอยู่2 ปีผมซื้อรถได้1 คันด้วยเงินผมเอง
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา J&C สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ J&C ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
คนเราเกิดมาก็ต้องเจ็บป่วย นั่นไงเป็นหวัด ความดัน มะเร็งตับ หรือบาดเจ็บใครจะจ่ายเจ็บป่วยบูผ้าจ่ายไงโทร 02-677-0111
ป๊าตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะ
นี่พาป๊ามาโรงพยาบาลกรุงเทพเองเลยเหรอ
เปล่าแล้วค่ะ หนูก็แค่โทร 1719 น่ะ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
สนับสนุนโดย ESP หนังสือพิมพ์ The Power Network Paul Lana Garden
เรากลับมาคุยกันต่อครับกับคนหัวแถวคนนี้กับดรสมชายนั่นเองครับคุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วเนี่ยนะครับที่เราได้ฝากไว้และคุยกันเอาไว้เนี่ยนะฮะในเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ อาการของอุบัติเหตุอันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับดร
ตาขวาครับก็คือตาขวาเนี่ยเลือดไปค้างอยู่ในตาดำก็ต้องให้เลือดเนี่ยออกจากตาดำเพราะเลือดเนี่ยไปบังม่านตาอยู่
ตาขวาใช่ไหม ครับ อ่าฮะ
แล้วพอสนิทปั๊บเนี่ยผมก็ต้องรักษาโดยการหยอดยาตาเพื่อให้เลือดเนี่ยซึมออกทุกวันทุกวัน
ครับ อืม ครับ
และเวลา10 วันระหว่าง10 วันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คนเราลองนอนทุกวันทุกวันแล้วไม่ทำอะไรต้องนอนนอนคว่ำนอนตะแคงก็ไม่ได้นะ
อ่าฮะ
ต้องนอนหงายนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเลือดอาจจะไม่ซึมออกระหว่างที่ปิดผ้าเนี่ยนะ10 วันเนี่ยคิดอย่างเดียวคือ ถ้าบอดล่ะเป็นยังไงถ้าไม่บอดล่ะเป็นยังไง
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ย
ครับ
เริ่มคิดครับ
อืม
เริ่มคิดว่าเอ๊ะทบทวนชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไง
อืม
พอหลังจากที่ผมคุณหมอเอาผ้าออก
ครับ
ต้องบอกโชคดีของผม
ครับ
ผมมองได้อีกครั้งหนึ่ง ลองนึกดูสิครับว่าความรู้สึกคนเราตอนที่เราตอนเอาผ้าปิดเนี่ยมันมองไม่เห็นนะ
ครับ
ของผมเนี่ย ตัวเองเนี่ยรู้เลยว่าพอเอาผ้าออก ต้องบอกคุณแม่รู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น
นั่นน่ะสิ
มันเหมือนพระเจ้าทรงโปรดบอก
เนี่ยผมกำลังจะถาม
มองเห็นโอ้โหแบบและจุดนี้แหละครับที่ทำให้ผมคิดว่าเมื่อผม มีโอกาส
ครับ
แล้วเมื่อมีโอกาสจริงๆผมเอาตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ อืม
เป็นจุดที่ทำให้คิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
เพราะเราได้ผ่านวันที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเรา
อ่าฮะ อ่าฮะใช่
ผมเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้น เมื่อเวลาผมจะทำอะไร
ในเมื่อตอนนี้มันมีแล้ว
ผมก็เลยว่าวางแผนว่าถ้าว่างจากเรียนเข้าห้องสมุด
ครับ ครับ
อยากจะรู้อะไรวันเสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหน
อืม
มาเนี่ยแหละมาห้องสมุดตามมหาลัยอื่นๆมาร้านหนังสือไม่ได้อยู่ไหนเลยนั่งดูแต่หนังสืออะไรที่สนใจก็หยิบมาดูมาอ่านเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ อืม อืม อืมนี่ฮะผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แบบนี่นะเป็นการเรียนรู้เป็นการใช้เวลาให้คุ้มและ มันมีแรงผลักดันคุณอาจจะไม่ต้องเจออะไรแบบนั้นก็ได้แต่ณตอนนี้มีคนที่เขาเคยเจอแบบนั้นมาบอกให้คุณฟังบางทีแล้วคุณอาจจะกลับไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองก็ได้นะณตรงนี้นะครับทีนี้แน่นอนฮะถ้าเกิดใครเป็นนักธุรกิจแล้วดูอยู่ตอนนี้ก็คงมีคำถามแน่นอนครับว่า อาชีพแรกของด็อกเตอร์เนี่ยนะครับ ด็อกเตอร์ทำอะไร
คือหลังจากที่ผมเรียนจบ
ครับ
ผมก็ทำงานแล้วก็ดิ้นรน แล้วคุณแม่ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าเป็นคนร่ำรวยอะไร
ครับ
พอเรามีแรงผลักดันอีกอันหนึ่งว่าถ้าวันนี้ถ้าต้องอยู่ด้วยตัวคนเดียวล่ะ
อืม เออ
แล้วต้องช่วยตัวเองล่ะต้องทำยังไง
เออ อืม
ผมก็ไปเรียนชีวะนะฮะเรียนชีวะเสร็จผมก็ไปสอบเข้าเทคนิคกรุงเทพ
ครับ
วิศวะอุตสาหการ
ครับ
ซึ่งผมชอบคณะนี้เพราะว่าเขาสอนทุกอย่างตั้งแต่ช่างก่อสร้างไฟฟ้า interior
อืม อ๋อ อ่ะฮะ
คือเผื่อว่าจะทำได้หลายอาชีพ
เออเออ
เพราะเลือกไอ้สิ่งที่มันน่าจะทำอาชีพได้
ครับ
เริ่มมีความรู้
อืม
ผมก็เอาความรู้เนี่ยแหละไปรับเหมาก่อสร้างไปทำงานเสาร์อาทิตย์ไม่เคยอยู่
อืม ครับแล้วไงต่อฮะ
แล้วเชื่อไหมครับ ผมทำงานอยู่2 ปีผมซื้อรถได้1 คันด้วยเงินผมเอง
ตอนนั้นยังเรียนอยู่
ครับ
ซื้อรถได้ละฮะ
ซื้อรถได้1 คัน ได้เงินสดนะฮะ
ครับโอ้โหเงินสดเลยนะฮะ
เงินสดเลยเพราะสมัยก่อน <laughs> ไม่กู้ไม่ผ่อนต้องเอาเงินไปซื้อรถมือสองมาคันหนึ่ง
ไม่มีผ่อนใช่ไหมฮะ เยอะ ผมอยากถามดรว่าย้อนกลับไปเนี่ยจากตรงเนี้ยผมว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆที่จะทำอะไรแบบนี้
ครับ
ในฐานะที่เป็นนักศึกษาด้วย
เอาเป็นว่า รวมความแล้วเนี่ยผมทำงานไป เรียนจบ ตั้งบริษัทเลยแล้วก็แต่งงานเลย
เปิดบริษัทแล้วแต่งงานเลย
เพราะบังเอิญไปได้แฟนที่คณะบริหารมาคนหนึ่ง
เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ perfect พอสมควร เพราะว่าเรียนจบมีบริษัทตัวเองและมีครอบครัวทันที
ครับ ครับ
แล้วเป็นยังไงต่อ
พอผมทำงานผมตั้งบริษัท มีลูกเร็ว
อืม
เอาละครับไหนจะต้องดูแลครอบครัว
ครับ
ดูแลลูกโอ้โหภาระเยอะมากดิ้นรนบางครั้งเนี่ยว่าโอ้โหทำไมชีวิตมันยุ่งยากขนาดนี้ต้องหาเงิน
อืม คือแบบอย่างเงี้ยมันเป็นอุปสรรคถือว่าเป็นอุปสรรคละ
ครับเป็นอุปสรรค
อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแบบเนี้ยครับผมมีคำถามว่า ด็อกเตอร์เคยกลัวมันไหม
คือตอนที่เราคิดใหญ่เนี่ยเราก็ตัดสินใจไป
อืม
แต่พอตัดสินใจไป
ครับ
มันก็ตามมาด้วยปัญหา
ครับ
เพราะว่าพอเราแบกก็บอกว่าทำอะไรเกินตัว
อืม ครับ
พอเกินตัวทำไง
อืม
คิดว่าเอ๊ะจะไหวไหม แต่ไม่ได้ในเมื่อลูกก็ต้องไหวสิก็ต้องสู้
เออ เออ
ความที่เป็นคนที่ไม่นั่งเฉยเนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรมาจี้ก้นตลอดเวลาว่าให้ค่าใช้จ่ายรออยู่นะค่าใช้จ่ายมันมาแล้วนะ
อืม ครับ ครับ ครับ
งั้นไม่มีวันหยุดของผมเหมือนกัน ตั้งเป้าว่าวันนี้จะออกไปต้องให้ได้ลูกค้าเนี่ยต้องได้ถ้าไม่ได้ไม่กลับอะไรเงี้ยต้องให้จบ
อืม ณวันนั้นเนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้าง
เริ่มก่อสร้างเริ่มทำ interior
ครับ
นะครับเริ่มทำ
อืม
แล้วก็ทำทุกอย่างขยันไม่เคยวันเสาร์อาทิตย์คือบางทีไปต่างจังหวัดรับงานในกรุงเทพไม่มีผมก็ออกต่างจังหวัด
อืม ครับ
นะครับผมทำมาหมด
เราได้ลูกค้าจากตรงนั้นมาเยอะไหมครับ
เขาบอกถ้าเชื่อมั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
จงเชื่อมั่นและทำไป
อืม
บางครั้ง ความเชื่อเนี่ยเขาบอกต้องให้เห็นแล้วถึงจะเชื่อแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าถ้าผมเชื่อแล้วผมจะได้เห็น
อืม อืมถ้าผมเชื่อแล้วจะได้เห็นนะ
นะ ครับผมก็ทำสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
ผมก็เอาความเชื่อของผมว่ามันต้องได้สิ
อืม
เวลาออกจากบ้าน วันนี้ต้องได้
อืมอืม
ฉะนั้นการหาข้อมูลลูกค้าเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อย
อืม
ฉะนั้นก็จะมีลูกค้าต่อเนื่องพอได้ลูกค้าอะไรนี้ก็นี้แล้วถ้าลูกค้าอะไรนี้ประทับใจก็แนะนำต่ออีกเราก็ได้ลูกค้าอย่างนี้
อืม ปากต่อปาก
ผมก็ค่อยๆธุรกิจก็ดีขึ้น
ครับ
เจริญรุ่งเรือง
อืม
ก็เติบใหญ่
อืม
ลิอาจหารกล้าขึ้นอีกผมรับเหมาบ้านครั้งแรกตอนนั้นทำ interior ก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็มาทำรับเหมา
อ่าฮะ
นะครับพอรับเหมาเสร็จ บ้านครั้งแรกที่ผมสร้างให้ลูกค้าเนี่ย ต้องบอกว่าก่อนจะมาทำบ้านจัดสรรเนี่ยผมไม่เคยมีความรู้เรื่องก่อสร้างมาก่อนเลยความท้าทายของผมก็คือว่า อะไรที่ผมไม่รู้เนี่ย ผมต้องให้รู้
ให้ได้
เพราะฉะนั้นผมก็ไปหาตำรับตำรามาอ่านไปเรียนรู้จากคนสำเร็จไปคุยเขาบ้างไปฟังต้องบอกครูรู้คนไหนเก่งเราก็มีโอกาสแล้วก็ไปเจอเขาเปิดหลักสูตรที่ไหนให้เรานั่งฟังเราก็ไปฟัง
ฮะ นะครับ
ทำอีก6 เดือนมาสร้างบ้านจัดสรรขายเลยด้วยความกล้า
อันนี้
เนี่ยน้องมีหัวก้าวหน้าอย่างนี้ไปเทรดหุ้นกับพี่ดีกว่า
อืม เล่นหุ้น
ไปเล่นหุ้น อะไรตามมารู้ไหมครับ
คือ
ไฟแนนซ์ปิด
บ่อยครั้งที่คุณเจ็บป่วย การได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว อาจดูไกลเกินเอื้อม จนทำให้คุณหายป่วยช้าลง ที่ AXA เราสร้างมาตรฐานใหม่ของการประกันสุขภาพ ช่วยเปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนับพันคนได้อย่างง่ายดายทั้งในและต่างประเทศ ด้วยแผนประกันสุขภาพของ AXA มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง AXA นิยามใหม่ของมาตรฐาน
ไม่อยากจะ present อะไรนะคะ รับรองว่าน่าใช้สุดๆ ไม่มีปัญหากวนใจคุณพี่ค่ะ ปัญหาก็หมดการไร้กังวลทีเดียวอ้าว จริงไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ไม่ใช่รุ่นนี้ต้องเสียใจมากๆ และการันตีไม่มีปัญหา คีย์บอร์ดหลุด
ซื้อสินค้าไอทีอย่าดูแต่พริตตี้ มองหาสัญลักษณ์ Trusted by Synnex ของเขาดีบริการหลังการขายเยี่ยม
ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
รถชนไม่มีรถใช้ TQM Motor Add-on จ่ายสูงสุดครั้งละ 3,000 บาท รถชนเจ็บนอนโรงพยาบาล TQM Motor Add-on จ่ายสูงสุดครั้งละ 90,000 บาท TQM ปลอบขวัญ ประกันเสริม เริ่มต้นเพียง 1,800 บาท พร้อมบริการฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง ซื้อได้ที่แรกที่เดียวที่ TQM โทรเดี๋ยวนี้ที่ 02 150 8555 เบอร์เดียวคุ้ม
มีประกันรถชั้นไหนอยู่ก็ซื้อเสริมได้ ไม่ต้องรอประกันหมด โทรเลยนะครับ
สนับสนุนโดย โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ สมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ซีเน็กซ์
เริ่มคิดการใหญ่อีก
ครับ
นะครับ
ยังไม่หยุดเลยครับ
ช่วงนั้น ต้องบอกชีวิตเปลี่ยนละ
อะฮะ
เริ่มมีความกล้าละ
อืม
ไปเจอ ผู้พันนะนายทหารอยู่คนหนึ่ง
อืม
น้องเนี่ยน้องมีหัวก้าวหน้าอย่างนี้ไปเทรดหุ้นกับพี่ดีกว่า
อืม เล่นหุ้น
ไปเล่นหุ้น อะไรตามมารู้ไหมครับ
คือ
ประมาณปี38 39คงจำกันได้
อะฮะ
ตอนนั้นไฟแนนซ์ปิด56ไฟแนนซ์ปิด
ครับ
ตอนนั้นก็ทำธุรกิจเอารับเหมาก็ทำไปอะไรก็ไปแต่พอเจอปัญหาเรื่องหุ้นเจอเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ ก็เริ่มหยุดอีก
อืม
หยุดมาทบทวนอีก
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ ผมเจอญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ท่านก็บอกเนี่ยมีตำรายาอยู่อันนึงเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะ
อืม
น่าจะเอาไปทำให้คนอื่นกินกัน เอายาให้ผมดื่มแต่ผมก็โอ้ยทำแบบโบราณโบราณนะ
ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อก็ลองมาดูมันก็ดีนี่
เออ
ร่างกายเราก็ดีนี่เอ๊ะมันก็น่าสนใจเอางี้แล้วกันผมจะลองทำให้ผมก็เอายามาศึกษาเริ่มเข้าใจ
เออ ครับ
ไปศึกษากับโรงงานต้นแบบโอ้อย่างนี้ต้องขึ้นทะเบียนอย.เสร็จเรียบร้อยไม่รู้จะขายใคร
อืม
ก็ตั้งเฉยๆเอ๊ะไม่ทำไงก็ไปขายตามห้างมั่งอะไรมั่งเอ๊ะเขาจัดงานที่ไหนก็ลองไปขาย
ครับ
ปรากฏว่าขายได้ก็มีอยู่วันหนึ่งก็คนก็มาชวน
อา
เขาบอกเอาไปทำขายตรงไหม
อืม
มันมาเป็นจุดนี้แหละที่ทำให้ผมเปลี่ยน
อันนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของนักธุรกิจพันล้านคนนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยนะครับกับ The Owner คนหัวแถวเนี่ยนะครับเราจะกลับมาคุยกันต่อต้องรบกวนดร.
ยินดีครับ
สมชายอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผมนะฮะว่าจะมายังไงครับนะฮะมาถึงตรงนี้ได้ยังไงในการที่จะเป็นนักธุรกิจพันล้านนั่นเองครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับนะฮะกับดร.สมชายนะครับหัชรีหานั่นเองครับประธานกรรมการนะครับบริหารบริษัท
ครับ
Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณมากครับ เอาละครับนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อครับว่าแนนน่าเขาจะมีอะไรมาฝากบ้างกับคนช่างคิดครับ
สวัสดีค่ะ แนนน่ากลับมาพบกับทุกท่านในช่วงคนช่างคิดอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าสาเหตุที่ร่างกายเสื่อมสภาพ เซลล์อ่อนแรง อ่อนล้า ทำงานไม่เป็นปกติ เป็นเพราะขาดโปรตีนที่เป็นสารอาหารสำคัญที่สัมพันธ์ต่อเซลล์ทุกส่วนทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสมอง ผิว ผม ตา หัวใจ เล็บ กระเพาะ และเซลล์สืบพันธุ์ นอกจากนี้โปรตีนยังมีส่วนสำคัญต่อการทำงานของเมตาบอลิซึมให้เป็นปกติ และมีส่วนสำคัญต่อกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันของเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายอีกด้วยค่ะ
โปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการสร้างเซลล์ในร่างกายของเราในทุกๆวันนะครับ เซลล์ทั่วร่างกายของมนุษย์ ซึ่งมีจำนวน 10 ล้านล้านเซลล์ จะย่อยสลายและสร้างใหม่ 24,000 ล้านเซลล์ทุกวัน โดยในทุก 9 เดือนนะครับ เซลล์กว่าครึ่งหนึ่งจะถูกทดแทนด้วยเซลล์ใหม่ สถาบันสุขภาพนิวทรีไลท์สหรัฐอเมริกาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโปรตีนว่า เป็นส่วนประกอบหลักของเนื้อเยื่อ เอนไซม์ เซลล์ และฮอร์โมนนะครับ รวมทั้งยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเลือดและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ถึงแม้ว่าโปรตีนนั้นจะมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมหาศาลนะครับ แต่ร่างกายกลับไม่สามารถเก็บสะสมโปรตีนไว้ใช้ในอนาคตได้ เพราะมีกระบวนการสลายและขับโปรตีนทิ้งทุกวัน ด้วยเหตุนี้เองครับ ร่างกายจึงจำเป็นต้องได้รับโปรตีนให้เพียงพอในทุกวัน เพื่อให้ร่างกายนำโปรตีนไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ช่วยเรื่องการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย โปรตีนประกอบไปด้วยกรดอะมิโน 2 ชนิด คือชนิดไม่จำเป็น ซึ่งร่างกายสามารถผลิตขึ้นเองได้ และชนิดจำเป็น ซึ่งร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้นะครับ แต่จำเป็นต้องได้รับกรดอะมิโนจำเป็นทั้งหมด 9 ชนิดจากอาหาร ได้แก่ ฮิสติดีน ไอโซลิวซีน ลิวซีน ไลซีน เมไทโอนีน เฟนิลอะลานีน ทริโอนีน ทริปโตเฟน วาลีน ดังนั้นนะครับเราจึงต้องรับประทานอาหารที่ให้สารอาหารโปรตีน และมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน โดยโปรตีนจากอาหารแต่ละชนิดมีคุณภาพที่แตกต่างกัน ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับแม้จะมีกรดอะมิโนครบถ้วน มีคุณภาพโปรตีนสูง แต่ว่าย่อยและดูดซึมได้ยาก ไม่มีไขมันอิ่มตัว และคอเลสเตอรอลสูง ส่วนนมถึงแม้จะย่อยและดูดซึมได้ง่ายนะครับ แต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมไม่ได้ มักจะพบปัญหาดื่มนมแล้วท้องเสีย โดยจากสถิติที่พบส่วนใหญ่ของผู้ที่มีปัญหานี้ คือคนเอเชียเกือบ 100% ครับ ปัจจุบันการรับประทานโปรตีนจากพืชจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ดังนั้นโปรตีนจากพืชแนวใหม่ที่ให้กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน หรือเรียกว่า plant protein ที่สกัดจากถั่วเหลือง ข้าวสาลี และถั่วพี จึงเป็นโปรตีนที่แนะนำให้รับประทาน เพราะให้โปรตีนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ตามปกติ พร้อมให้กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนอีกด้วยครับ
เห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชมว่าโปรตีนมีความสำคัญต่อร่างกายของทุกคนแค่ไหน นอกจากที่เราควรรับประทานโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแล้ว การเลือกโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ยังเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคควรคำนึงถึงเป็นอันดับแรกค่ะ ยังมีเรื่องราวความรู้ใหม่ๆอีกมากมาย พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวทรีไลท์ บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่าเราเป็นเพียงแค่มนุษย์ตัวเล็กๆบนโลกใบนี้เท่านั้นเองครับฉะนั้นอย่าหยุดต่อยอดความสำเร็จเหมือนคนหัวแถวของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วกลับมาพบกับรายการ The Owner คนหัวแถวได้ใหม่นะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
ผมมีโอกาสถ้ามันมีโอกาสเนี่ย ผมต้องทำอะไรให้มากกว่านี้ และจุดนี้แหละครับที่ทำให้ผมคิดว่าเมื่อผม มีโอกาส และเมื่อมีโอกาสจริงๆ ผมเอาตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ เป็นจุดที่ทำให้คิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำให้สำเร็จ เพราะเราได้ผ่านวันที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเรา